หลังจากตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์แล้ว พระพุทธเจ้าทรงตั้งพระทัยว่าจะสั่งสอนครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ผู้ที่เคยร่วมบำเพ็ญทุกรกิริยากับพระองค์ พระองค์เสด็จไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ตอนแรก ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไม่คิดจะต้อนรับ เพราะเห็นว่าพระองค์ละทิ้งความเพียร แต่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าใกล้ บารมีและความสงบในพระองค์ทำให้พวกเขาลุกขึ้นต้อนรับโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก ชื่อว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ใจความสำคัญคือ ทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปในกามสุข ไม่สุดโต่งไปในการทรมานตน และทรงแสดงอริยสัจ4 ทุกข์ ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่เที่ยง ความแก่ ความเจ็บ ความตาย สมุทัย ต้นเหตุของทุกข์คือตัณหา ความอยาก ความยึดติด นิโรธ ความดับทุกข์ได้จริง คือการดับตัณหา มรรค วิธีดับทุกข์ คือมรรคมีองค์8 เมื่อพระองค์ตรัสจบ โกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัญญาสิวัตโพนทัญโย แปลว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ นั่นคือการหมุนกงล้อแห่งธรรมครั้งแรก เป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา และจากวันนั้น ธรรมะก็ได้สืบต่อมาถึงพวกเราจนถึงวันนี้ ถ้าอยากฟังเรื่องราวพุทธประวัติและข้อคิดธรรมะตอนต่อไป ฝากกดติดตามช่องพุทธะในตัวเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ